ครับพี่น้อง มื้อนี้เอาเจ้าขุนช้างมาฝึกก่อนสิส่งนะครับเนาะ หลังปีใหม่จะได้ส่ง ช่วงนี้ก็เลยเอามาฝึกให้อาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ จองไว้โดนอยู่เด้พี่น้อง เกือบ 2 เดือน <laughs> มัดจำไว้เกือบ 2 เดือนครับ เจ้าขุนช้างนี่ ก็ฝึกออกป่าเทื่อสองเทื่อหั่นล่ะ ก็แต่พุ้นล่ะ มาจำไว้ โดนหลาย <laughs> โอ้ หาวหลายพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย อยู่ป่าหาวหาว มื้อนี้ก็ได้เอาเจ้าขุนช้างมาฝึกให้อาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นก็มามัดจำไว้โดนแล้ว ไป 2 เดือนแล้วครับผม เพิ่นว่าให้ส่งหลังปีใหม่ว่าซั่น ก็เลยเอามาฝึกให้อาจารย์เพิ่นจัก 4-5 มื้อ เก็บเชลยจักสี่ห้าตัววัน เบิดแล้ว <laughs> เอาพี่น้อง บ่เว้าหลายอย่าห่างบัดนี้ จวดครับผม